สวัสดีครับทำโจทย์ให้โคตรคล่องกับผม Ajarn Ake นะครับ เราจะมาฝึกวิทยายุทธจี้จุดวิชาคณิตกัน ฝึกลมปราณกันทุกวันคลิปละ 1 โจทย์ถ้วนนะครับ คลิปนี้เราจะมาหาลิมิตของค่าสมบูรณ์ x บวก2หารด้วย x บวก2นะครับ เมื่อ x ลู่เข้าหาลบ2ทางบวกครับ โจทย์ข้อนี้มาไม่ธรรมดาเลยนะครับ เนื่องจากว่าลักษณะของโจทย์เนี่ยเป็นการหาลิมิตของค่าสมบูรณ์นะครับ ซึ่งค่าสมบูรณ์เนี่ยเป็นฟังก์ชันคุณหลอดดาวนะครับ มันหลอกลวงเราอยู่ จริงๆ แล้วค่าสมบูรณ์เป็นฟังก์ชันเงื่อนไข ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องพิจารณาค่าสมบูรณ์ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาพิจารณาค่าสมบูรณ์กันสักเล็กน้อยดีกว่านะครับ โดยปกติแล้วค่าสมบูรณ์ของ a จะมีค่าเท่ากับ a นะครับ ถ้า a ของเรานั้นมีค่ามากกว่าเท่ากับ 0 และค่าสมบูรณ์ของ a ก็จะมีค่าตรงข้ามกับ a หรือลบ a ถ้า a นั้นมีค่าน้อยกว่า 0 นะครับ ดังนั้นเราต้องพิจารณาก่อนว่าค่าสมบูรณ์ของ x บวก2หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เป็นรอยต่อของลิมิตเราหรือไม่นะครับ เราก็มาพิจารณาค่าสมบูรณ์ของ x บวก2ก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็ให้ค่าสมบูรณ์ของ x บวก2มองข้างในไส้ค่าสมบูรณ์นี้เป็น a เมื่อเราเทียบค่าสมบูรณ์ของ x บวก2นะครับ เท่ากับค่าสมบูรณ์ a x บวก2ของเราก็จะทำหน้าที่เป็น a นะครับ ดังนั้นก็จะได้เป็น x บวก2และก็ลบของ x บวก2เงื่อนไขก็คือข้างบนนี้ก็คือ x บวก2มีค่ามากกว่า0นะครับ ในขณะที่เงื่อนไขข้างล่างก็จะเป็น x บวก2มีค่าน้อยกว่า0นะครับ ดังนั้นนะครับค่าสมบูรณ์ของ x บวก2อาจารย์ขออนุญาตจัดเงื่อนไขให้มันพิจารณาง่ายขึ้นนิดนึงเนาะ ข้างหน้าเหมือนเดิมเลยครับ เป็น x บวก2กับลบของ x บวก2นะ แต่ว่าเงื่อนไขเนื่องจากว่าเงื่อนไขบนคือ x บวก2มีค่ามากกว่าเท่ากับ0เราย้าย2ไปด้านขวาของอสมการเราจะได้ว่า x ก็จะมีค่ามากกว่าเท่ากับลบ2ทำนองเดียวกันนะครับ อสมการข้างล่างครูก็จะย้ายได้เป็น x มีค่าน้อยกว่าลบ2อย่างนี้เราจะเห็นว่าค่าสมบูรณ์ของ x บวก2นั้นมันแยกเงื่อนไขออกที่ตำแหน่งที่รอยต่อ x เท่ากับลบ2นะครับ วิธีทำครับ เมื่อเราต้องการหาลิมิตของค่าสมบูรณ์ x บวก2หารด้วย x บวก2เมื่อ x ลู่เข้าหาลบ2ทางบวกนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตนะครับ ด้าน ซ้ายมือของเรานี้นะครับตัวที่จะต้องทำการเลือกคือฟังก์ชันค่าสมบูรณ์เท่านั้นในขณะที่ตัวหารคือ x บวก2นั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นฟังก์ชันปกติธรรมดาเราก็เปลี่ยน x บวก2ด้วยเงื่อนไขของเราตอนนี้เราพิจารณา x ลู่เข้าหาลบ2ทางบวกนั่นหมายความว่า x ต้องมีค่ามากกว่าลบ2นะครับซึ่งเงื่อนไข ที่ x มีค่ามากกว่าลบ2นั้นจะทำให้ค่าสมบูรณ์ของ x บวก2มีค่าเท่ากับ x บวก2เฉยๆนะครับเราก็จะได้ว่าค่าสมบูรณ์ของ x บวก2เท่ากับ x บวก2ส่วนด้านล่างอาจารย์ลอกมานะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ฟังก์ชันเงื่อนไข จากที่เราเห็นลิมิตตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าพหุนามบนกับพหุนามล่างเนี่ยเหมือนกันก็เลยตัดกันได้นะครับก็กลายเป็นลิมิตของ1เนาะดังนั้นลิมิตของข้อนี้ก็เลยเท่ากับ1นั่นเองนะครับ